สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมเนาะแอดมินก็ ฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแอดมินให้เด่น 4 นะคะวิ่ง 8 2 3 6 นะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจ 29 เนาะหลุดนะคะตัววิ่ง 2 มานะคะ 09 ก็หลุดไปนะคะส่วนนอยพิเศษนะคะ 85 นะคะก็หลุดตัววิ่ง 8 มานะคะ ส่วนล่าง 92 นะคะก็หลุดไปเนาะตัววิ่ง 2 มานะคะ นอยปกติ 85 ก็หลุดเนาะ ส่วนล่าง 49 นะคะมานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ 70 นะคะก็หลุดไปนะคะส่วนล่าง 23 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้าแต่ว่าตารางกำลังวันของเรามานะคะ 23 สวยงามนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าวันที่ 11 นะคะเดือน 10 ปี 64 นะคะแนวทางฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตร เม็ดเดียวนะคะ เด่น วิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินจะให้วิ่งไปที่ 8 นะคะ 3 1 นะคะ แล้วก็ 9 ชุดเด่นตัวเด่นของเราก็จะเป็น 6 นะคะ เราก็มารูด 6 กันนะคะ ก็จะมี 60 นะคะ 61 62 63 64 นะคะ 65 66 นะคะ 67 68 แล้วก็ 69 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 69 96 นะคะ 64 46 เนาะ 65 56 แล้วก็ 66 นะคะ ก็จะเป็น 62 นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า